ห้ามหลับนะ อีกสิบนาทีข้างหน้าจะเป็นการสาธิตวิถีคาวบอยควงปืนเล่นบ่วงจับวัวฟาดแส้ต้อนฝูงวัวค่ะพร้อมโชว์แล้วนะคะ
อยากเล่นปืนว่ะ ขอขอขอแต่งปืนเขาได้ไหม
เย้ มีคาวบอยทักทายนะคะยินดีต้อนรับน้องๆกับคณะคุณครูที่แวะมาชมกิจกรรมของเรานะคะ วิถีคาวบอยควงปืนเล่นบ่วงจับวัวฟาดแส้ค่ะคาวบอยพร้อมโชว์นะคะ
นี่คาวบอยระดับตำนาน
สโลแกนอำเภอมวกเหล็กจำง่ายขึ้นใจเนื้อนิ่มนมดีกะหรี่ปั๊บดำทางเครื่องหนังวังรีสอร์ทยอดน้ำตก ยอดน้ำตกนะคะ มีน้ำตกให้น้องๆได้เล่นหลายแห่งเลย เข้าไปศึกษาดูนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของจังหวัดสระบุรี
เราไปเล่นน้ำตกดีกว่า ถอดเสื้อลงเลย
สัญลักษณ์คาวบอยต้องใส่หมวกนะคะแต่งตัวหล่อๆแล้ว
ย่าโคตรเฟี้ยวอ่ะหมวกโคตรเท่อะ
ต้องใส่หมวกนะ ถ้าถอดหมวกแล้วไม่หล่อเลยนะ อ่ามีอาชีพขี่ม้าอุปกรณ์สองสามอย่างจำเป็นมากเมื่อเราจะขี่ม้าไปเร็วๆนะรองเท้าบูทหนังหนักมากนะคะเอาเหล็กไปติดอยู่ตรงส้นรองเท้าเอาไว้เตือนม้าให้วิ่ง
อุปกรณ์จ้องอยู่ อุปกรณ์ด้านขวา
เหล็กติดอยู่ตรงส้นรองเท้าเรียกว่าสเปอร์บังคับม้านะคะ เมื่อเราขึ้นไปนั่งบนหลังม้าแล้ว เท้าเราจะอยู่ตรงพุงม้าพอดีเลย
สับจริงเหรอวะ
นะถ้าม้าไม่วิ่งคาวบอยมีความจำเป็นนะคะ ต้องเอาเหล็กไปสับกิ้มเลยกิ้มพุงนะที่ม้าก็กลัวซะเหลือเกินนะ ไม่อยากให้เหล็กทิ่มพุงก็ต้องรีบวิ่งนั่นเองค่ะ วิ่งเร็วๆแล้วอุปกรณ์ป้องกันตัวเมื่อเราสั่งม้าวิ่งเร็วเตลิดเข้าไปในป่ารกๆเรามีวิธีป้องกัน ใส่กางเกงหนังคลุมกางเกงยีนใครจะใส่ได้นะกางเกงหนังทั้งวัน แต่คาวบอยต้องใส่นะคะ นี่คือพ็อปขี่ม้าแบบคาวบอย กางเกงหนังเรียกว่ากางเกงแคปขี่ม้านะคะทำจากหนังแท้ๆมีน้องๆเด็กๆบางโรงเรียนมาบอกว่าลุงคาวบอยใส่กางเกงขาดด้วยความสงสัยของเด็กๆนะคะ
เชดโด
กางเกงไม่ได้ขาดนะคะ เขาใส่คลุมกางเกงยีน
อันนั้นมีคนกลัวปืนจริงด้วยอยากลองยิงอ่ะ
ลักษณะกางเกงแคปขี่ม้าเป็นแบบนี้นะคะ
ไม่จริงไม่รู้เดี๋ยวก็ดูนี่รู้ดูก่อน
ใส่ไว้เพื่อป้องกันตัวเมื่อเราขี่ม้าไปเร็วๆนะคะ กางเกงขาดนั่นเอง <laughs> กางเกงแคปขี่ม้ามีความจำเป็นมากนะคะควงอาวุธปืนดึงออกมาจากข้างเอวมีซองหนังแท้ๆใส่เลย
กูได้ยินแค่เสียงเคาะของปืนนะแต่กูไม่ได้ยินเสียงกระสุน
เรียกว่าเข็มขัดซองปืน นี่คือพ็อปคาวบอยนะคะขี่บนหลังม้าเท่น่าดูเลยนะควงอาวุธปืนสองกระบอกนิ้วมือคุณต้องแข็งแรงและข้อมือ
มีแค่กระสุนเหล็กกับทองครับแสดง มันไม่น่ามีกระสุน
ข้อมือต้องแข็งแรงนะคะ ปืนหนึ่งกระบอกหนักถึงหนึ่งกิโล ไม่งั้นเราเมื่อยข้อมือได้นะ เพราะว่าปืนมันหนักนะคะ ยี่สิบตัวมีสักสองตัวที่ตาแฉะ ทำยังไงถึงจะจับสองตัวนี้ได้ นะมันก็วิ่งไปกับกลุ่มคณะมันจับยากนะคะ ตัวช่วยของเราเป็นเชือก เรียกว่าบ่วงบาหรือบ่วงเชือกนั่นเองเอาไปคล้องคอนะคะ ลงคาวบอยจะโยกไปคล้องให้ดู โยกบ่วงไปคล้อง คอวัวทำยังไงครับที่วัวอยู่ไกลๆเส้นเชือกต้องยาวกว่านี้นะถ้าเอาสั้นๆแบบนี้ไปจับคุณอาจจะได้รับรางวัลนะคะที่วัวเตะนะนะเชือกเส้นนี้เราเอาไว้จับวัวค่ะ
อยากได้เอากูกลับบ้านแล้วก็ของฝาก
เอาไว้คล้องคอนั่นเองหมุนช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับมือเรานะหมุนเร็วมันก็ไปเร็วนะเด็กรุ่นใหม่เขาเล่นฮูลาฮูปเขาจะหมุนอยู่ที่เอวนะคะลักษณะเต็มที่แล้วหล่อทีเดียวน้องม้าหล่อไหมครับ
เวลาเคยทำผิดมัดแม่ง
ก้นอ้วนๆหางสวยๆไม่เอามือไปจับนะคุณได้รางวัลนะคะพี่ม้าเตะนะ
คือยังไม่เคยขี่ม้าชนที่เลย
ตอนฝูงวัวนะวัวอยู่กลางทุ่งกว้างๆห้ามไปไล่ด้วยเสียง คอแห้งเลยนะพี่วัวไม่ได้ยินนะตัวช่วยครับแซ่นั่นเอง ดังหนึ่งกิโลเมตรได้ยินชัดเจนเลยน่ากลัวทีเดียว